ร่างกายปึ๊กปักเลย
นมเปรี้ยวนี่เป็นหลานของเมืองไทยนะครับเด็กหนองกี่บุรีรัมย์ครับ ก็คงจะไม่สูงไปมากกว่านี้แล้วนะครับนมเปรี้ยว
พร้อมยังพร้อมนะเอาละครับเชิญขอเชิญในหัวตรวจเช็คร่างกายหนะครับการสมบูรณ์ของนักมวยในค่าย พี เค ครับ
ครับก็ดู ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อยแน่นอนเพราะว่าเขาน่าจะมี ความแค้นอยู่ในใจ
คู่นี้
สนุกคู่นี้ผมว่าสนุกตื่นเต้นด้วยคู่นี้ก็มีโอกาสนะครับคู่นี้ผมว่ามีโอกาสและเป็นมวยที่สนุก
อ่ะนมเปรี้ยวหน่อยครับน้อง
นมเปรี้ยว
เป็นยังไงบ้างจากไฟที่แล้วเนี่ยพอชกเสร็จเราก็รู้สึกว่าตอนชูมือแล้วก็มีมีแบบงง งงแดกว่างั้นเถอะนะครับแล้ว คิดว่ายังไงการความพร้อมของเราที่ไปเจอกับพลอยลุงเพชรอีกครั้งหนึ่ง
ก็เต็มที่ครับ ก็ จะ เอาชนะให้ได้
อันนี้เยอะอันนี้เยอะกว่าเขา
แล้วแล้ววันนั้นดูเราชนะไหมเราดูชนะไหม ชนะแบบไหนได้จังหวะได้อาวุธมวยอะไรที่เราดูว่าเราชนะหนุ่มเปรี้ยว
ก็เหลี่ยม
เหลี่ยมมวยนะ
อาวุธเขาหนักไหมครับ ไม่ ไม่ไม่หนักเลยเหรอ
แล้วจะมีอะไร
นิดหน่อย
มีอะไรจะฝากถึงนมเปรี้ยวบ้าง
เอ่อ
ไอ้ขอไปมีอะไรจะฝากถึงพลอยลุงเพชรบ้าง
ก็อย่างนี้มากครับ
อะไรนะ
อย่าหนีครับอย่าหนี
อย่าหนีอย่าหนีอ๋อ
อยู่ข้างเชือก
แค้นแค้นแค่ไหนครับเงินมันหายไปเท่าไหร่ไหนบอก
สองแสน
เงินหายสองแสนบาท
ได้
มากี่วันแล้วหนู
ได้ควายสิบตัวได้นาอีกหลายที่เลย
ประมาณเดือน
หลายไร่เลย
สวัสดีในหัว โชคดี
ครับ
นมเปรี้ยว
เอาไป
คนต่อไปครับแค้นแค้นมากพูดน้อยนะครับเพราะว่าก็ยังเด็กใหม่อยู่ก็พูดน้อยแต่อันนี้จะพูดเยอะครับนี่โชคดีครับ
อย่าอย่าเพิ่งให้ร้องเพลงนะ
เพชรภูซางกีฬาสปอร์ตครับ
อ่ะโชคดีครับเจอกับเพชรภูซางมาแล้วกี่ครั้งน้อง
สองครั้งครับ
เป็นยังไงมั่ง
ช่องเจ็ดเราชนะแล้วก็ไปแพ้ที่บ้านครับ
ที่เชียงรายวันนั้นพี่ไปดูอยู่ด้วยนะ วันนั้นโดนเตะเตะ อ๋อแต่ว่าของเราแตกด้วยนะวันนั้นนะ แตกด้วยอ่ะแล้วไฟนี้แหละครับไฟแตกหัก
ตอนนี้ก็เตรียมตัวดีมากครับ ก็อยากเจอมานานครับเพชรภูซางครับ
แล้วไม่อยากล้างแค้นแทนพี่หลงเหรอครับ
ตอนแหละครับเอารวมยอดไปแล้ว
เอ๊
แล้วบอกด้วยเพชรภูซางอย่าหนีมากครับผมมวยหมัดด้วยกันมาแลกกันไปแล้ว ให้มันสะใจไปเลยครับคนดู
เจ้าอาชีพดิเจ้าอาชีพใช่ไหม
เจ้าห้าหมื่นใช่ไหมเนี่ย
ดูเดือนห้าหมื่นเดี๋ยวได้นะครับเดี๋ยว
นี่
ไอ้นี่มันหยอดตลอด
ไทยมองหน้าแล้วห้าหมื่นเมืองไทยมองหน้าเลยอ่ะ
ในหัวเช็คเช็คดูร่างกายนิดนึงครับ
เดี๋ยวเบิกก่อนจะบอก
เป็นไงครับ
มันจะเบิกก่อนอยู่เรื่อยเลย
เม็ดเหงื่อเม็ดอะไรสมบูรณ์มาก
ไอ้เมื่อไอ้รอบนี้โชคดีเสริมหมัดอะไรหนักกว่าเก่าไหม
ก็เสริมอาวุธหลายอย่างนะครับ
หลากหลาย
สมัยก่อนก็มีแค่หมัด
ครับ
แค่เตะขาก็มีแข้งมีเหลี่ยมมีอะไร
อ๋อหลากหลายขึ้นกว่าเดิม
ครับ
อ๋อสนุกแน่นอนแล้วครับ
แล้วแล้วไฟนี้เราจะแตกไหมครับไฟนี้
ไม่มีครับผมไม่มีแตกแล้วผมต้องการป้องกันตัวต้องมาก่อนครับ
ชกยากไหมครับเพชรภูซาง
ผมดูดูชกกับพี่หลองก็ไม่ยากนะครับ ครับวันนั้นก็ ดูของเราน่าจะชนะ
เชิญเชิญที่ที่ผม
บอกบอกเลยแฟนคลับแล้วก็บอกเพชรปูซางก็ด้วย
เอาสักหน่อยเอาสักหน่อย
ยิบ
สักหน่อย
เอาแรปก็ได้แบบแรปก็ได้เนี่ยแบบแรปเลยแบบแรป
เอาสักหน่อย
อ่ะ
เอาแบบแรปเลย
วันที่ยี่สิบหกนี้มาเจอกันที่ทุ่งสงผมอยากบอกเพชรปูซางแล้วผมไม่ใช่ขนมมาเจอกันได้ผมขอฝากทุกคนเล่นโชคดีด้วยนะครับวันที่ยี่สิบหกนี้
นิดหน่อยนิดหน่อยเดี๋ยวเข้าไปร้องที่นคร
โอเค เดี๋ยวมาร้องอีกทีตอนชนะนะ
โชคดีต่อนะครับเจ้า เมืองไทยครับ
เดี๋ยวหาอะไรมาง้างปากหน่อยครับ
เมืองไทยจะเจอ
ไม่ต้องนะไม่ต้อง
เล็กจิต
เต้พูดเก่งแล้ว
ครับไม่ค่อย
ได้ถามได้
เต้เป็นไงบ้างเต้การพิซ้อมเตรียมตัว
ก็เตรียมตัวมาดี เตรียมตัวดี
ร่างกายตอนนี้สักถ้าเกิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี่สักร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเท่าไหร่
ก็ ก็เกือบเต็มแล้วครับผม
เกือบเต็มแล้วนะ
ครับผม
นะครับวางแผนการชกไปยังไงเจอกันหนึ่งล้านเล็กมวยเข่าอาชีพ
ก็ตามสไตล์เราครับผม
ศอกหล่นไหม
สไตล์สไตล์อะไรแต่ว่าแต่ว่าปรับปรุงนิดหน่อยข้อเสียครับ
ครับมีมีอะไรที่เป็นข้อเสียที่คิดว่าเมืองไทยเรายังบกพร่องอยู่บ้างครับ
ก็มีชอบชอบแลกชอบบวกเยอะเกินไปครับ ก็พยายามรัดกุมมากขึ้นครับผมนอกนั้นก็ไม่มีอะไร
ครับ
คือก็ว่ากันว่าเกมนี้เนี่ยสนุกด้วยและก็ได้ชัยชนะด้วยไม่ได้เอามันอย่างเดียว
ครับ
ครับก็คู่ต่อสู้เขาบอกว่าคางเขาเนี่ยแข็งกว่าศอกเรารู้สึกไงบ้าง
ก็หลายๆคนก็พูดอย่างนี้ครับที่ผ่านมา
แล้วเป็นไงครับแล้วเป็นไงหงายท้องอะครับ
ก็ตามก็ที่ผ่านมาก็
หลับ
ก็หลายคนก็หล่นนะผม
พูดน้อยต่อยหนัก
อยากจะบอกอะไรหนึ่งล้านบ้างเขาดูอยู่
งานเล็กผม ก็อยากให้มาสู้กันนะครับผมเพราะว่าผมผมก็ตัวสู้อยู่แล้วครับผม
วันที่หกเชิญชวนแฟน
วันที่ยี่สิบหกนี้ก็ฝากแฟนมวยนะครับผมไปชมกันเยอะๆนะครับที่ทุ่งสงนะครับผมก็คู่มวยมีแต่น่าดูทั้งนั้นเลยนะครับผมก็ฝากด้วยครับ
แล้วเมื่อไหร่จะยิ้มครับ
ก็มันเป็นอย่างนี้ครับ
เดี๋ยวรอชนะก่อนได้ดูเดือนก่อนห้าหมื่นบาท
ต้องชวนไปฉลองกันมานะเพราะว่าคู่ถูกกัน
ครับ
คู่กันด้วย
กันมา
ครับ
อ่าอ่ากัน
กันมา
เดี๋ยวรอดูตะวันฉายครับผู้เอกครับเจอกับแสงมณีครับ
อ่า
นี่ครับ
อ่ามา
มาแล้ว
ตะวันฉายนะครับนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนึ่งไฟสำคัญในชีวิตเราเลยอ่ะเป็นเป็นวัดวัดวัดศักดิ์ศรียอดมวยทั้งคู่ด้วย นะครับการที่ซ้อมเตรียมตัวเป็นไงครับน้อง
ก็เต็มร้อยครับผม ก็ วันนี้ก็ฝึกซ้อมมาเต็มร้อยกว่าทุกไฟ
มีหลายๆคนก็บอกว่าอาวุธของตะวันฉายยังน้อยกว่าแสงมณีอยู่เราจะจะบอกเขายังไงฮะ
ครับก็ รอดูบนเวทีดีกว่าครับ
อืม
ก็ยังไม่เห็นยังไม่เห็นการต่อยเลยก็วิจารณ์กันแล้ว
อ่า
ก่อนดีกว่า
สิ่งที่เราเตรียมไปเนี่ยนอกจากแข้งซ้ายแล้วยังมีอะไรอีกบ้าง
มีทีเด็ดแน่นอน
ครับผม
มีแน่นอน
คือเรามองว่า เรามีความหนุ่มความสดแล้วก็ช่วงชกรูปร่างสูงยาวกว่านะครับนี่คือจุดที่เราจะพลิกเกมมาชนะแสงมณีได้
ครับ
แสงมณีเขาบอกว่าที่ที่ได้ตำแหน่งยอดมวยเพราะว่ายังไม่เจอเขา พูดถึงเขาหน่อยครับ
เนี่ยมันได้เจอแล้วเนี่ยที่
แล้วก็มีแฟนมวยหลายคนบอกว่าสู้ไม่ได้ นะรู้สึกยังไงบ้าง
ผมก็ชอบคำนี้ครับเวลาชนะแล้วภูมิใจดีครับ
อ๋อ เราอยากจะบอกแสงมณีบ้างครับ
ครับก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบหกเจอครับแลกกันได้ครับที่ดอกดี
นี่ให้มันรู้ไปเลยนะ
ครับ
โอเคเอาเชิญชวนหน่อยเชิญชวนหน่อย
ครับวันที่ยี่สิบหกนี้ก็ฝากรายการวันที่ยี่สิบหกรายการในหัวโกเด๊ะครับ Happy Birthday ครับก็อยากให้มาดูเยอะครับมันแน่นอน
โอเคครับ
จากสายดาราครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ตะวันฉาย พี.เค. แสนชัยครับก็สัมภาษณ์